เข้าไปดิเข้าไปเข้าถึงทองมัน
พี่ถึง
ปืนมันล้ม
พี่เดินไปเล่นพี่เดินไป
ไม้มันอยู่
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
อยู่ไหน
ลอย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 
รู้
พี่รู้
ไปป้าหลัง
ตายไปตายไปตายไป
ลอยได้
ตั้งใจจะเขียนเพลงนี้ให้เธอ
รู้เก็บ
ปืนอยู่ไหนพี่ปืนอยู่ไหน
เฮ้ย
อย่ายิงไม่เอา
อาจจะดูไม่หวานและดูไม่ซึ้งเท่าไหร่
พี่ล้มนะพี่ล้มนะพี่ล้มนะต้องขัดยาวนะ เก็บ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 
เธอเป็นดอกไม้และฉันเป็น
เก็บ
ทำให้ฉันมีความหมายคอยช่วยดู
ปืนล้มแล้วปืนล้มแล้วปืนล้มแล้ว
โดน damage ตาย
ทุกๆวินาที
ใครเกิดมา
ปากล้มปากล้มเอาล้ม ไปแล้วนะเฮ้ย
เธอจินตนาการเราอยู่ในประภาคารจากงานเลี้ยงเต้นรำเฮ้ยแสงดาวแสงจันทร์คอยส่อง
ปืนล้ม
ปืนตาย
เอาปากหลังเอาปากหลังเอาไป
มีตัวชุบมีตัวชุบมีตัวชุบ
และก็บอกว่ารักนะครับรักมากที่สุดเลย
ได้ร้อยปะ
ที่ฟังชัดๆว่ารักเพียงแต่เธอ
เออรู้แล้วพี่
แค่ตอบฉันมา ว่า ตัวเธอเองก็รัก
มันไม่มีของ
กัน
ก็เพราะว่าอาการรักทำให้ผมดูแปลกตกหลุมรักโดยไม่มีมูลเหตุเธอคือความไม่สมบูรณ์ที่มันสมบูรณ์แบบสาวถักเปียมากับหนุ่มมุลเล็ตพอจะเดินหน้าโดยไม่ต้องคิดตามก็เพราะเธอมันเกินต้านพอจะเดินในวิหารเธอเป็นคนล่าเริงผมเลยอยู่ข้างเธอทุกวันที่ได้เจอผมมักจะอธิษฐานขอให้ในทุกๆวันเธอมีความสุขมาก งานการก็อย่าลืมหยุดบ้างถ้าจะถามผมว่าผมรักแค่ไหนให้เธอลองมองไปดูทะเลสุดกว้างถึงแม้เรื่องข่าวเฉามันจะมีหลุดบ้าง ทุกปัญหาตอนนี้ผมหยุดสร้างและจูบแรกที่กระทบแก้มผมไม่ใช่ว่าแค่หลงที่ทำให้ผมหลุดร่างผมจะเลิกหยุดอ้างและผมจะปรับปรุงตอนนี้ผมโตพอจะแยกบาปกับบุญก็เพราะว่าเป็นเธอทำให้ตัวผมดีขึ้นผมก็เลยแบ่งชีวิตอีกครึ่งเอาไว้ไปใช้กับคุณรักหรือไม่รักให้เธอลองดูที่เพลงมันก็เป็นเพราะความรักไม่ได้วัดกันที่เกณฑ์ต่อให้มีคนอีกกี่คนจะมาแย่งแต่ว่าเธอคือคนแรกที่เป็น My Mary Jane
ที่มันไม่สนใจทรัพยากร
ตายตายตาย
เธอจินตนาการเราอยู่ในประภาคาร
ยิงมาตก
จากงานเลี้ยงเต้นรำ
ระเบิดพลัง
ยังมีเลยยาวไหม
แสงจันทร์คอย
มีแล้วมีแล้ว
เป็นพยานให้เรา
เอาลงเอาเลขแปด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 
และก็บอกว่ารักนะครับรักมากที่สุดเลยบอกที่ฟังชัดๆว่ารักเพียงแต่เธอเธอก็เพียงแค่ตอบฉันมา ว่าตัวเธอ
ได้ดอก
เออลง ปืนล้ม ล้ม
ไม้ปืนไม้ปืนขวาตัวนึงขวาไหนเลข
ลง
ผมตาย
โอ้ไม้มันฟรีนะปืนอยู่
ไม้ล้มไม้ล้ม
ปืนบนบ้านขวา
ไปเลยมา
ล้ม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  เลข15ลงเลข15เลข15เลข15
จ๊อบชุบปืนไปเลยจ๊อบชุบปืนไปเลย
ตายนะ
โดนยิงนะพี่เรื่อง
พี่ขอซ่อมครับแป๊บ
มาซ้ำผมนะ
ล้ม
ไอ้ฟอนต์มันแน่นอนนะแม่งชัวร์ยิงขาเลยไม้มัน
ทำไมมึงไม่หันไปต่อยสวนอาชีตอนแรกอะวิ่งหนีทำไม
โอ้กูล้มนะออม
ตอนเจอไม้เมื่อกี้อะ
กูตายนะ
ก็นึกว่าพี่ให้ผมได้สวย
แต่หมดเหมือนกัน
มา300ปืนอยู่ปูนแตกปืนอยู่ปูนแตกพี่อ่ะมันน่าจะไปรอหลังพี่
ผมไม่ไหวว่ะยาหมด
บอกเลย
โอเค
เฮ้ยเก็บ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 
ยิงปากหลังสวย
จับมันเก็บแล้ว
เออ
เฮ้ยมาชี้หน่อยมาชี้หน่อยมาชี้ซ้ำ
พี่ล้มนะ
เขาปืน
ปืนล้มล้ม
ได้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 
จับ
ใครเก็บ
มันได้หรอปืนหัวเขียวหน้าสุด
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ
มันเอาไม้เข้ากัน
ไปเลยขึ้นรถ
ไอ้ปืนอยู่ขวา
ปืนล้ม
ตายได้ตายไม่ได้ไปเลยเลย
ไปล้ม
ปืนหัวเขียวในทงพี่เคิร์ฟ
พี่กำลังเข้า
ในสุดนะในสุดนะพี่เคิร์ฟหลังสุดนะปืน
ตายไม่ตาย
ปืนเรามาช้า
ปืน
โทษที่เธอเล่น
เล่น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 
เอาไปเลย
เดี๋ยวพี่เดินเล่นกัน
อะไรตัวคุย
กลับไปการแล้วนะ
ปืนมันล้มมันล้มเอาปืนหน่อย
เข้าทางสระน้ำนะ
ลงไปลงไป
ตัวเป็นอะไรอ่ะ
เข้าได้แรงเข้าได้แรง
พี่อยากมาสองตัวปลาฉลามปลาฉลาม
แต่ปืนมันกลับ
ปลาฉลามไอ้ตัวนี้
ปล่อยดิ
ออม
ขึ้นรถให้
เอาได้
เฮ้ยเอา
เอาได้
ตายตาย
ไล่ดิไล่ดิไล่ดิ
จับดิ
ล้มปืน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 ล้ม
ปล่อยพี่ตันซ้ำแล้วก็ได้
ดักข้างล่างดักข้างล่าง
ปลุกมันได้ปะ
แนะนำกันนะ
ไอ้จ๊อบเล่นเลยจ๊อบ
เอาหนึ่งพี่เล่นได้ปะ21ผมวนหน่อยดิมาเททำไมเป็นไอชีที่ต้องไล่ปืนวะแล้วมาเทกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แต่ของอยู่
ตกตายปืนตกตาย
ออม
ตาย
เอาออมวิ่ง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 ออมเอาขึ้นมาออม
พี่
ครับไม้ล้ม
ตายแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เก็บออมเก็บออมเก็บเดี๋ยวกูจะให้ออมเก็บ
มันยังไม่เก็บหรอกปะ
ลงเล่นหมดเลยนะ
ไอ้ตรงนั้น
กลับไป
เก็บเก็บเก็บอยู่เก็บ
ข้างหลังปล่อยเซตกันเล่น
มาช่วยกันนะ
ยืนให้กูยืน
จานชุบหน่อยได้ป่ะจานเพขึ้นไปแล้วเพขึ้นไปแล้ว
โอเค
มาเข้าพี่กระสุนหมดพี่กระสุนหมดพี่กระสุนหมด
พี่เรียกอะไร
พี่นี่
เออดันขึ้นมาเฟกเอได้ไหมครับ
มันอยู่เอเยอะมาก
เฟกเอ
เฟกใช่ไหม
มา
มาเฟกมา
ต้องทำไฟอะต้องทำไฟให้ดีเข้า
เฟกนอนเลย
ออม
เลยไปเลย
เอาวิ่ง
มันไม่มีของ
เอาวิ่ง
มันชุดของเยอะจ๊อบต้องแคปไปจ๊อบ
เก็บ
ไปสักคน
ได้ได้ผมเก็บให้แม่แคปสุดท้ายที่กูวาด
ปั๊มมันเปล่าเปลี่ยนมันเปล่า
ไปปังหลังเอสองตัวด้วย
เออ
พี่ยิงปืนให้หน่อยยิงปืนไปตายพี่เคพี่เคไป
ไป
ต้อง
ไปมันอยู่
ไว้กลางเสียนะ
ไม่เป็นไรได้ได้ทงได้ทงเอาบอก
พี่ชี้
พี่ติดมุมนะติดมุมแบบติดเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ใครชื่อน้องไก่
จบจบ
เอากรอบไปด้วย
แดงนะยานนะ
เลข5ครับพี่
เรื่องลงเล่นเลย
พี่มาแล้ว
ไอ้ลุงมึงจอดรถ
คุยเลย
ได้ร้อยพี่ได้ร้อยได้ร้อย
ให้มัน
เคแน็กได้ร้อยนะพี่ออกนะพี่ออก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 
ไอ้สัตว์ไปยื้อไปกูเก็บอยู่ยื้อไปกูเก็บอยู่ยื้อไปกูเก็บอยู่50%แล้ว
ไต
60%
ตายแล้วไม่เดียวได้ร้อยไม่เดียวได้ร้อย
โอ้ย
สวยสวยสวย90
อย่าขาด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 
ใครถอกใครขวาง
พี่เดิง
เก็บอยู่นักสอง
ตายหนึ่งสองตายชีมาตาย
เฮ้ยมาเชียร์มาเชียร์
มาตาย
กูนานชิบหายเลย
ลุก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 
ระวังดูไปเล่นดอกก่อนนะพี่เล่นดอก
ทันป่ะจ๊อบ
ไอ้เหี้ยไม่ได้
ได้มันสับ
สับเลยไอ้มึง
เราเย็นๆหน่อย
ครับ
ไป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 
ให้ไม่ตายมึงเอาท้ายดูมึง
ได้ใช่ไหม
ตาย
มา
ไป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 ออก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 ผมได้เปรียบจัด
เล่นสาม
เลข11
ปืนขวานะปืนขวาปืนขวา
พี่ล้มล้ม
มันยิงมันยิง
เก็บ
ปืนมันล้มปืนมันล้มจัด
ไม่เก็บ
โดน
เดี๋ยว
เฮ้ยมันตีเพื่อนกันเองต้องรีบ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 
พี่ตายนะ
ไป
ปืนมาสองปืนมาสอง
ยื้อไว้ให้นานที่สุด
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
เก็บอยู่ขัดไม่ได้หรอ
จ๊อบ
กูสับ
เก็บไหม
ตัวเก็บ
ยิงแล้ว
ตกบ่อฉลามไม่เหี้ย
พี่ทัง